นะคะมาค่ะ วันนี้เพื่อนก็มาทำเกี่ยวกับเรื่องสถานที่ท่องเที่ยวในอำเภอปากช่องนะคะเด็กๆซึ่งเป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่าสนใจ ก็คือทุกเรื่องน่าสนใจหมดเลย มันเป็นความรู้เพิ่มเติมอะนะลูกเนาะนะคะ เราก็ยังไงอะ เราก็แบบ ถือว่าเป็นแบบเพิ่มพูนความรู้ให้กับตัวเองนะคะเด็กๆ อ่ะโอเคนะคะมาเลยค่ะ โอเคนะคะ เราก็เขียนไปเลยค่ะเด็กๆนะคะ ชื่อเรื่องนะคะก็เกี่ยวกับอะไรคะสถานที่ ท่องเที่ยว นี่แหละเราก็ช่วยกัน ในคลาสเลย ในอำเภอ ปากช่อง นี่โอเค ข้อที่2นะคะ สมมุติฐานเนาะ สมมุติฐานก็คือเราแบบ อะไรคะเด็กๆ คือไม่สามารถแบบว่าเปิดท่องเที่ยวได้นะคะ เพราะว่าอะไรคะ คือทุกคนยังไม่ได้รับวัคซีนเนาะ ยังไม่สามารถ เนาะ เปิด เที่ยวปกติได้ เปิดเที่ยวปกติได้ เพราะอะไรคะ เพื่อนให้บอกว่ายัง ได้รับ วัคซีน ไม่ครบทุกคน ทุกคน ข้อที่3นะคะ เราก็ค้นหาข้อมูลเนาะเขาเรียกว่าอะไร ข้อมูลพื้นฐาน อำเภอปากช่อง เราก็ไป search ค่ะเด็กๆ เราก็ search เลยนะคะ search เลย ข้อมูล พื้นฐาน อำเภอปากช่อง นี่เราก็กดเข้าไปดูนะคะ นี่ก็จะเป็นแบบว่าแหล่งเรียนรู้เนาะ เราก็ copy ได้เลยนะ เขาบอกว่าอำเภอปากช่องเนี่ยได้รับการจัดตั้งเป็นอำเภอเมื่อวันที่เท่าไหร่นะคะ อาณาเขต เราก็เขียนไปนะคะ อันนี้เราก็เขียนไปเนาะ เขียนได้เลยนะคะ ก็เป็นข้อมูล โอ้ ยาวมากนิดนึงนะคะลูก ข้อมูลพื้นฐานนะคะ อ่ะ แล้วก็ประวัติความเป็นมา นี่สามารถแบบว่า โอ้โห คือเขามีให้หมดทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็ต่อไปอันที่เราจะต้องหาเนี่ยเราก็เขียนได้เลย โอ้ทำเนียบนะคะ มีรูปให้ด้วย คือดีมากเด็กๆนะคะ teacher นุ่นส่งไปให้แล้วนะคะ ต่อไปสถานที่ท่องเที่ยวเนาะ สถานที่ท่องเที่ยว อำเภอปากช่อง นี่มันก็จะมีเยอะแยะมากเลยนะคะ เด็กๆก็เลือกเอานะคะ นี่ อันนี้เขาเขียนว่าอะไร จุด 30 จุดเช็คอินเขาใหญ่ปากช่อง นี่เห็นไหม โอ้โห นะคะ ทำไปเลยเนี่ยลูกนะคะ เดี๋ยว teacher เขียนก่อน 30 จุดเช็คอินเขาใหญ่ปากช่อง ข้อที่ 4 โอ้ ข้อมูลแค่ อันนี้ก็คือเต็มพื้นที่รายงานแล้วนะคะลูก 30 จุด เช็คอิน เขาใหญ่ ปากช่อง แค่นี้ก็คือข้อมูลล้นหลามแล้วลูกนะคะ แค่นี้ก็คือ เยอะแล้วนะคะ แล้วเราก็สรุปผลเลย โอ้ ที่ กลุ่มนี้ได้หัวข้อน้อย เพราะว่าคือเนื้อหาเขาเยอะนะคะลูก โอเค สรุปผล และอภิปราย ผลนะคะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มของ คุณานนท์ เห็นไหมเรียบร้อยนะคะ กลุ่มคุณานนท์ก็จะทำไมลูก เสร็จแล้วนะคะ นี่เลย เดี๋ยว teacher นุ่นขอ แคปให้นะคะ แล้วลูกก็ไปเปิดเขียนพิมพ์ให้มันสวยงามได้เลยนะคะ เรียบร้อยค่ะ very good เลย อันนี้เป็นตัวอย่างของกลุ่มคุณานนท์นะคะ แล้วก็เด็กๆดู นะคะ ในส่วนของสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ โอ้โห ทำไมคะ เริ่มตั้งแต่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ คือเยอะมากอะเป็นที่ที่น่าเที่ยว พิลมคาเฟ่ นะคะ ก็เป็นสถานที่อีกสถานที่หนึ่ง Flower Mountain นะคะ โอ้มีแต่ที่สวยๆทางนั้นเลยนะคะ บ้านเราในอำเภอเรานะคะ เห็นไหมBreeder Lodge Cafe นะคะ โอ้ แต่ละภาพนะคะ โอ้ อันนี้คือวัดบุญราศีนิโคลัสบุญเกิดกฤษณบำรุงนะคะ อันนี้ที่ไหนวัดป่าภู หาหลงนะคะ นี่เห็นไหมแต่ละอย่างก็คือ oh my gosh นะคะ The Milk เขาใหญ่นะคะ ก็ คือเป็นอะไรที่โอเคเลยนะคะ เด็กๆดีมากนะคะ จบกันตรงนี้นะคะ โอเคค่ะ